คนก็คงจะไม่พอใจสภาพการเมืองใหญ่ เวลานี้เขาพูดกันโจ๋งครึ่มใช่ไหมว่าเขาจะแจกกล้วยคนละกี่หวีดิฉันเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคุณพูดกันเป็นเรื่องธรรมดาเหรอนี่ไม่ธรรมดาแล้วคนจะไปทนได้ยังไงว่าให้ตกลงเราเลือกคนหรือเลือกลิงเราจะช่วยกันทำให้จุดของกทมที่เป็นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเป็นจุดของการที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงดิฉันเองเป็นคนธรรมดาเราอาจจะเป็นม้านอกสายตาของสื่อของโพลหรือแม้แต่รายการเลยทุกอย่างเลยคุณเห็นไหมว่าเขาจะ เอาชื่อผู้หญิงเอาไว้สุดท้ายหรือเอาไปอยู่ข้างนอกเลยเขาก็จะพูดถึงว่าที่ผู้สมัครผู้ชาย3คนแต่เขาจะไม่เอ่ยถึงผู้หญิง คือส่วนหนึ่งดิฉันเนี่ยทำงานสังคมหรือจะเรียกว่าการเมืองภาคประชาชนมาตลอดนะคะ 30-40 ปีเนี่ยเราทำงานในเรื่องนี้ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งที่สนใจมาในเรื่องของผู้ว่ากทมเพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเนี่ยมีความพิเศษกว่าการเลือกตั้งระดับชาติก็คือคนธรรมดาสามัญสามารถลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมได้คุณไม่ต้องสังกัดพรรคก็ได้แล้วก็คุณอาจจะอย่างที่ดิฉันประกาศนะคะว่าต้องการสมัครเป็นอิสระและเป็นอิสระจริงๆไม่มีพรรคการเมืองไม่มีกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่จะมา back up หนุนหลังเราต้องการเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วสำหรับดิฉันเองคิดว่าการที่เราทำงานเคลื่อนในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์สาธารณะมาตลอดถึงแม้เราจะไม่มีอำนาจเราก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเรามีอำนาจสักนิดหนึ่งตรงส่วนนี้เราจะช่วยในการที่จะเป็นผู้ผลักดันขับเคลื่อนให้ภาคสังคมภาคการเมืองของเรามีประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นกว่านี้ค่ะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะชูก็คือเรื่องในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพราะว่าหลังยุคโควิดเราพบว่าประชาชนประสบความยากลำบากมากในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อมั่นว่าการบริหารงานท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นงานที่เราเห็นหน้าเห็นตากันควรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำมาหากินเรื่องคุณภาพชีวิตอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ประเด็นที่ดิฉันเสนอเป็นนโยบายสำคัญก็คือหนึ่งในเรื่องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็พยายามที่จะผลักดันในเรื่องการลดหนี้สินด้วยเพราะเวลานี้ต้องบอกว่าเด็กเกิดมา1คนคุณมีหนี้คนละ 260,000 แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยคุณก็มีหนี้มากการที่คุณจะเป็น smart city คุณต้องมี smart citizen ถ้า smart citizen โอ้โหมีหนี้บานตะไทยแล้วก็ทำมาหากินก็ไม่ได้คุณยากมากเลยที่คุณจะไปทำให้เกิด smart city เพราะฉะนั้นนี้คิดว่าการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ลดหนี้สินของประชาชนเนี่ยควรจะเป็นประเด็นหลักที่ผู้ว่ากทมจะผลักดันแล้วก็ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะคุณภาพชีวิตก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงน้อยมากดิฉันเองเนี่ยเป็น นักศึกษาธรรมศาสตร์จบธรรมศาสตร์ดิฉันเป็นนักศึกษาในยุคที่อาจารย์ป่วยเป็นอธิการบดีสิ่งที่อาจารย์ป่วยเนี่ยท่านสนใจมากเนี่ยนะท่านบอกว่าถ้าท่านเกษียณถ้าจะต้องไปเข้าการเมืองท่านสนใจที่จะเป็นผู้ว่ากทมและสิ่งที่ท่านประกาศก็คือว่าท่านอยากจะทำในเรื่องของคุณภาพชีวิตปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนดิฉันเองอยากจะสานต่อปณิธานอันนั้นของท่านให้เป็นรูปธรรมนะฮะนี่เป็นประการที่2ประการต่อมาดิฉันต้องการที่จะเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างจริงจังและเข้มแข็งเพราะว่าการเมืองท้องถิ่นนั้นมุ่งหมายการกระจายอำนาจและก็เป็นพื้นฐานของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งสามารถทำประชาธิปไตยทางตรงหรือประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือได้ซึ่งในส่วนนี้คิดว่าถ้าเราดูในเรื่องของภารกิจของกทมนะฮะ26 บวก 1 ภารกิจของกทมเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตทั้งนั้นแต่เรามีผู้ว่า1คนรองผู้ว่า4คนมีเลขามีโฆษกแค่นั้นเองมันไม่เพียงพอเรามีผู้ว่าทั้งปลัดทั้งอะไรนี่เป็นส่วนของฝ่ายบริหารนะคะเหมือนกับเป็นทีมแม่บ้านผู้ว่าก็เป็นหัวหน้าแม่บ้านแล้วดิฉันคิดว่าที่สำคัญที่สุดคือชาวกทมนั้นเนี่ยเขาต้องมีสิทธิ์มีเสียงตลอดไม่ใช่ว่าเมื่อคุณเลือกตั้งแล้วคุณหมดสิทธิ์เลยแล้วเวลานี้ถ้าเราบอกว่าเวลาที่คุณบอกว่าคุณเลือกตั้งระดับชาติเลือกตั้งระดับท้องถิ่นคุณหมดสิทธิ์คุณเป็นผู้ไร้อำนาจคนมักจะไปคิดว่าคนไร้อำนาจคือคนที่ยากจนสำหรับดิฉันคิดว่าคนที่มีการศึกษาคนที่มีฐานะคุณก็เป็นผู้ไร้อำนาจได้เพราะเวลาที่คุณหย่อนบัตรแล้วคุณก็จะได้ตัวแทนและตัวแทนเขาก็จะทำรับเหมาทำแทนให้คุณทุกอย่างโดยที่เขาไม่เคยมาปรึกษาหารือหรือถามคุณเลยซึ่งดิฉันเองคิดว่าการเมืองท้องถิ่นนั้นเนี่ยดิฉันเองเป็นประชาชนเราไม่มีพรรคการเมืองเราไม่มีกลุ่มทุนหรือกลุ่มธุรกิจทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยมา back up เนี่ยเพราะเราต้องการที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างจริงจังดิฉันจึงบอกว่า ดิฉันต้องการที่จะเป็นตัวแทนของผู้ไร้อำนาจเป็นตัวแทนของ power of the powerless คือประชาชนชาวกทม ดิฉันคิดว่าปัญหาที่เร่งด่วนเนี่ยนะก็ดิฉันยังคิดว่าไม่พ้นจากเรื่องการทำมาหากินคุณต้องเปิดพื้นที่ในการที่จะให้ประชาชนมีที่ทางในการทำมาหากินมากขึ้นแล้วก็การลดรายจ่ายของเขาเนี่ยนะคะดิฉันคิดว่าด้านหนึ่งการลดรายจ่ายคือดิฉันเห็นว่ากทมเนี่ยมีพื้นที่ว่างเปล่าเยอะดิฉันเองเนี่ยตั้งใจที่จะทำให้พื้นที่ว่างเปล่าเหล่านั้นเนี่ยจัดสรรเพื่อให้คนที่มีรายได้น้อยหรือคนชนชั้นกลางทั้งหลายเนี่ยที่ต้องการทำเกษตรอินทรีย์ในเมืองจะได้ทำอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะมีอาหารที่ปลอดภัยเป็นอาหารเพื่อการบริโภคในครอบครัวและถ้ามีเหลือเราสามารถขายได้อันนี้เป็นสิ่งที่รีบด่วนที่จะทำแล้วดิฉันคิดว่าการลดรายจ่ายนั้นเนี่ยคือประชาชนมีรายจ่ายมากมายแล้วก็มีหนี้สินด้วย กทมนั้นเนี่ยมีหน่วยธุรกิจอย่างเช่นกรุงเทพธนาคมตลาดสด แล้วก็เรื่องโรงรับจำนำยังคิดว่ากทมน่าจะสามารถทำได้ในแง่เป็นกองทุนเพื่อให้คนค้าขายระดับเล็กๆที่เขาไม่มีเงินทุนแล้วเขาต้องไปพึ่งแหล่งทุนนอกระบบซึ่งโอ้โหเก็บดอกเบี้ย20 ร้อยละ20ต่อวันเนี่ยมันไม่ไหวยังคิดว่ากทมควรที่จะจัดสรรในเรื่องนี้เพื่อที่จะให้คนเล็กคนน้อยเนี่ยเขาได้มีการกู้ยืมในการใช้แล้วการลดรายจ่ายอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการศึกษาการศึกษาเนี่ยในรัฐธรรมนูญเราเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะคะว่ารัฐต้องจัดการศึกษาฟรี12 ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนแต่ปรากฏว่ารัฐไม่ได้ทำนะเราทำตั้งแต่เด็กชั้นประถม อนุบาลเรายังไม่ทำเลย แต่ว่าท้องถิ่นทำได้และดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าคนที่ต้องไปทำงานเนี่ย ลูกของคุณบางทีคุณต้องไปจ้างคนเลี้ยงด้วยนะคุณก็ต้องเสียเงินเพราะฉะนั้นถ้ากทมคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังนะในการที่จะดูแลเรื่องเด็กเล็ก อันนี้ก็จะเป็นการช่วยแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากที่ดิฉันเองเนี่ยในช่วงโควิดนะคะเรามีเครือข่ายที่ร่วมงานกับพวกอาสาสมัครชุมชนอย่างเช่นของมูลที่กระจกเงาเนี่ยที่ซอยทองหล่อเราก็ได้มีการทำงานร่วมกันเราเอายาฟ้าทลายโจรไปกระจายให้กับ ประชาชนโดยผ่านอาสาสมัครชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขกทมนะฮะทีนี้ในอาสาสมัครชุมชนของมูลที่กระจกเงาเนี่ยเขาได้ลงไปสำรวจชุมชนแออัดในทองหล่อเลยปรากฏว่าคนที่รายได้น้อยเนี่ยตอนช่วงโควิดเขาลำบากมากเด็กเล็กเนี่ยต้องกินนมข้นหวาน ดิฉันคิดว่าถ้าดิฉันเป็นผู้ว่ากทมสิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่ากทมเนี่ย26ภารกิจนั้นมันครอบคลุม ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทั้งหมด คุณต้องลงไปสแกนและต้องลงไปตอบสนองการความช่วยเหลือที่ประชาชนมีความจำเป็นและมีความต้องการนะคะซึ่งดิฉันคิดว่า ถ้ามีการดูแลเด็กเล็กขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายแล้วก็เด็กตั้งแต่0 ขวบไปจนถึง6 ขวบเนี่ยสมองกำลังเติบโตคุณต้องให้ได้รับอาหารที่เหมาะสมเพื่อเด็กเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะได้พัฒนาได้ในส่วนนี้ดิฉันให้ความสนใจนะเพราะว่าสังคมไทยเวลานี้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว เด็กเกิดน้อยลงเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดมาเนี่ยรัฐจะต้องดูแลอย่างเต็มที่ซึ่งเป็นหนึ่งในปณิธานของอาจารย์ป่วยยิ่งภากรเลยในเรื่องของจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนแม่และเด็กจะต้องได้รับการดูแลในเรื่องของอาหารการกินต้องไม่ขาดอาหารเพราะว่าเมื่อคุณไม่ขาดอาหารแล้วสมองคุณดีแล้วเมื่อคุณโตไปคุณสามารถไปแข่งขันอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมฮะตรงส่วนนี้ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันจะทำนะคะ เรื่องเด่นๆอะไรที่เราจะต้องทำเรื่องที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน เช่นโครงการขนาดใหญ่ของกทมเองอะ ที่ไปทำให้ประชาชนเกิดความเดือดร้อนเนี่ยถ้าดิฉันเป็นผู้ว่ากทมดิฉันจะไปสำรวจเลยแล้วคุยกับประชาชนเลยว่าเรื่องไหนเป็นยังไงแล้วเข้าไปดูเลยอันไหนที่มันมีปัญหาแก้ไขไม่ได้คุณต้องหยุดก่อนจนกว่าจะแก้ปัญหาได้คุณค่อยดำเนินการต่ออย่างเช่นยกตัวอย่าง โรงกำจัดขยะให้ทำเป็นไฟฟ้าที่อ่อนนุช ปรากฏว่าหมู่บ้าน อิมพีเรียลพาร์คซึ่งเขาอยู่ใกล้ๆห่างกันแค่ประมาณ 65 เมตร คือโรงกำจัดขยะประชิดรั้วบ้านเขาเลย แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นเขาอยู่ที่นั่นมา 20 ปี เป็นคนรายได้ระดับกลางถึงระดับสูง เป็นคนที่มีการศึกษา ปรากฏว่าคุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณไปร้องเรียนกทมเขาก็ไม่ร้องเรียนเขตบอกไม่เกี่ยวกับตัวเอง ไปร้องเรียนธนาคมกรุงเทพธนาคม ซึ่งเป็นวิสาหกิจของกทมก็บอกว่าแก้ปัญหาแล้ว ดิฉันคิดว่าไอ้แบบนี้มันไม่ได้ เราต้องเข้าไปดูเลย การกำจัดขยะเป็นเรื่องใหญ่ แต่เราต้องทำให้ถูกวิธี แล้วถ้าการทำเนี่ยเป็นการไปเพิ่มความทุกข์ให้กับประชาชนนี่คุณต้องหยุดนะ คุณต้องหยุดแล้วอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องด่วนที่เราจะต้องทำเรื่องด่วนอื่นๆดิฉันคิดว่าการมีส่วนร่วม ซึ่งเราจะสามารถทำได้เลย เพราะว่าดิฉันคิดว่าประชาชนทั้งหมดแม้ว่าคุณเลือกผู้ว่าแล้วเนี่ยคุณยังมีอำนาจอยู่นะคุณยังมีอำนาจอยู่ แล้วคุณต้องสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่ผู้ว่าหรือเขตทั้งหลายที่ทำมาเนี่ยไม่ถูกต้องยังไงบ้าง แล้วเราต้องร่วมกันในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ ปรับปรุงให้กทมเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคนเป็นบ้านสำหรับทุกคนที่อยู่กันได้อย่างสงบสุขอะฮะอันนี้เป็นดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องที่ดิฉันให้ความสนใจในการกระทำในเรื่องแรกๆอะค่ะ ก็เห็นด้วยนะคะ อย่างสมมติว่ายกตัวอย่างคุณชัชชาติเนี่ยสโลแกนคุณชัชชาติก็จะบอกทำงานทำงานทำงานใช่ไหมพอสโลแกนของคุณเอแกก็จะบอกโฟกัสโฟกัสโฟกัส <laughs> นี่ก็เห็นด้วยทั้งคู่นะคะว่าเราก็ต้องทำงานแล้วเราก็ต้องจดจ่ออยู่กับเรื่องที่เราแก้ปัญหา แต่สิ่งที่ท่านดิฉันจะช่วยเสริมนะคะ ยิ่งก็จะบอกว่าใส่ใจใส่ใจแล้วก็ใส่ใจ คือการใส่ใจคือใส่ใจในปัญหาความทุกข์สุขของประชาชนในกทม เช่นสมมุติว่าไอ้คุณมาทำไอ้โครงการแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเป็นขยะส่งกลิ่นเหม็นเด็กในหมู่บ้านบ่นกันว่าไม่อยากทำการบ้านเลยเบื่อมันเหม็นเฮ้ยนี่มันไม่ได้นะอย่างเงี้ยอันนี้ต้องแก้ไขเลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ ดิฉันถึงบอกว่าดิฉันเห็นด้วยและยินดีที่จะรับเอาสิ่งที่สโลแกนของท่านต่างๆที่พูดนะคะเราต้องทำงานใช่ไหมเราก็ต้องทำงานแล้วเราต้องโฟกัสด้วยแล้วดิฉันก็จะเพิ่มว่าเราต้องใส่ใจใส่ใจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนชาวกทม คือดิฉันคิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาแล้วก็เขาก็มีวิจารณญาณในการที่จะเลือกผู้ว่ามาเสมอนะคะเพราะเราจะเห็นว่าผู้ว่าที่เขาเลือกเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นคนที่สมัครอิสระ เขาก็จะเลือกคนที่อยู่ฝ่ายคนคือไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลเพราะว่าคนกรุงเทพเขาอาจจะต้องการให้มันมีการ balance of power ในแง่นี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามดิฉันเองเนี่ยเสนอตัวในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งความทุกข์ของประชาชนที่แต่ละคนเขาได้รับเนี่ยเราเข้าใจดีแล้วเราเข้าใจว่าถ้าปัญหาเหล่านั้นแก้เราแก้ปัญหาให้กับคนที่เขามีปัญหามันก็เหมือนแก้ปัญหาให้ตัวเองด้วยเพราะว่าปัญหาเราก็เป็นมนุษย์อะปัญหาอะไรที่มันทำให้เราเดือดร้อนเราก็เดือดร้อนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เดือดร้อนเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นเช่นสมมติขยะมันเหม็นน่ะไอ้หมู่บ้านเขากลายเป็นว่าเขาต้องขายบ้านทิ้งลูกหลานเขาไปอยู่ยังไงคนแก่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะว่ากลัวสุขภาพไม่ดีแล้วก็ปัญหาก็คือว่าเขาก็ต้องไปซื้อเครื่องดูดควันปรับอากาศใหม่ฟอกอากาศเสียเงินเยอะแยะไปหมดอันนี้มันไม่ได้ไปลดรายจ่ายเขาเลยนะมันเพิ่มรายจ่ายให้เขาด้วยแต่ว่าโอเคเขาอาจจะยังพอมีฐานะอยู่แต่ถ้าเป็นคนจนล่ะแล้วก็ไอ้การความเหม็นเนี่ยมันโอ้โหกระจายไปทั่วบริเวณดิฉันก็อยากจะฝากถึงผู้ว่าคนปัจจุบันนะว่าไปแก้หน่อยได้ไหม อย่าให้ต้องมาร้องเรียนเลยก็ท่านอุตส่าห์ไปตั้งป้ายไว้เยอะแยะว่าร้องเรียนได้ก็เนี่ยเขาร้องเรียนกันจนไม่รู้จะร้องเรียนเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็อยากให้ไปแก้ไขซะก่อนจะเลือกตั้ง ก็มันก็เป็นไปทุกที่นะคะในเรื่องของการแบ่งขั้วทางการเมืองแต่ดิฉันเองก็คิดว่าการบริหารงานท้องถิ่นหรือกทมเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปแยกฝ่ายของประชาชนเราควรจะอยู่ฝ่ายผลประโยชน์ของประชาชนทั้งหมดใช่ไหมฮะมันเหมือนเป็นจรรยาบรรณอะลองคิดดูอย่างเหมือนคนเวลาไปหาหมอ เขาก็มีจรรยาบรรณนะว่าคุณจะต้องรับรักษาทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็น คนที่มีความเชื่อการเมืองแบบไหนคุณจะปฏิเสธคนไข้ไม่ได้ซึ่งดิฉันก็คิดว่าการบริหารงานท้องถิ่นหรือการเมืองจริงๆก็ควรจะเป็นแบบนั้นเราไม่ควรจะไปอยู่ฝ่ายเลือกคือเราอาจจะมีความเชื่ออะไรของเราก็แล้วไปนะแต่ในแง่ของการทำงานเนี่ยคุณต้องทำงานในฐานะที่จริยธรรมพื้นฐานของคุณต้องคิดว่าคนกทมเขาเป็นคนจ่ายภาษีมาเป็นเงินเดือนให้กับคนที่มาบริหารงานกทมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับใช้คนกทมทุกฝ่ายไม่ว่าเขาจะมีความเชื่ออย่างไรมันไม่เกี่ยวกันเป็นคนละเรื่องกันเราต้องอยู่ข้างผลประโยชน์ของประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ดิฉันเองคิดว่าจากการที่เราทำงานมาตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องธรรมาภิบาลดิฉันก็มีความเชื่อมั่นว่ากทมน่าจะต้องสามารถพัฒนาไปพร้อมๆกับเรื่องธรรมาภิบาลเพราะว่าคุณจะพูดอะไรที่สวยหรูก็ได้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่การทำงานนั้นเนี่ยมีการรับเงินใต้โต๊ะมีการรับเงินทอนมีการอะไรทั้งหลายประเภทแบบนี้ มันก็งานอันนั้นมันก็จะไม่สำเร็จตามที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นสำหรับดิฉันก็ประกาศไว้ชัดเจนว่าถ้าดิฉันได้รับความไว้วางใจได้รับการเลือกตั้งดิฉันก็รับรองว่าในยุคสมัยของดิฉันเนี่ยจะไม่มีเรื่องของเงินใต้โต๊ะและดิฉันเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถพัฒนากรุงเทพไปพร้อมๆกับการมีธรรมาภิบาลไปพร้อมๆกับการที่เราจะดูแลทุกสุขของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบไหนไม่เกี่ยวกัน มันเป็นความเชื่อทางการเมืองเป็นคนละเรื่องกันนะคะแล้วดิฉันเองคิดว่าการที่เราเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมีพื้นที่ในการที่เขาจะมาตรวจสอบมาพูดคุยมาเสนอแนะเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะคะเพราะว่าดิฉันเชื่อมั่นว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองย่อมรู้ปัญหารู้วิธีการแก้ปัญหาเราควรจะฟังเขาแล้วอันไหนเนี่ยที่สามารถดึงเอามาใช้ต้องดึงเอามาใช้ในส่วนนี้แล้วก็ดิฉันเองคิดว่าถ้าเราทำให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพื้นฐานแรกของประชาธิปไตยทางตรงนะเพราะว่าเราต้องบอกว่าประชาธิปไตยระดับบนเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ลำบากแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจากระดับล่างที่เราทำให้ ประชาชนที่มีเขาเป็น active citizen เขามีโอกาส exercise ความรู้ความสามารถของเขาแล้วก็เข้ามาร่วมกันในการแก้ไขปัญหาคือกทมมันก็เหมือนบ้านสำหรับทุกคนเราควรที่จะให้คนมีโอกาสเข้ามาช่วยกันในการทำในเรื่องนี้และอันนี้มันจะเป็นพื้นฐานของประชาธิปไตยทางตรงซึ่งมันจะช่วยทำให้ประชาธิปไตยตัวแทนนั้นเนี่ยมีความสมดุล หรือมีความถูกต้องมากขึ้นเพราะว่าดิฉันเชื่อมั่นว่าเวลานี้ คนก็คงจะไม่พอใจสภาพการเมืองใหญ่ เวลานี้เขาพูดกันโจ๋งครึ่มใช่ไหม ว่าเขาจะแจกกล้วยคนละกี่หวี ถ้าจะ ไม่โหวตถ้าจะไม่ต้องการเงินเป็นก้อนคุณจะได้กี่หวีกี่ดิฉันเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคุณพูดกันเป็นเรื่องธรรมดาเหรอ นี่ไม่ธรรมดานะ นี่ไม่ธรรมดาเรื่องนี้ไม่ธรรมดา แล้วคนจะไปทนได้ยังไงว่าให้ตกลงเราเลือกคนหรือเลือกลิงมาเป็นผู้แทนดิฉันคิดว่าคนไม่ใช่คนกทมเท่านั้นดิฉันคิดว่าประชาชนคนไทยทุกคนไม่พอใจในเรื่องนี้และเราต้องเปลี่ยนแปลง และดิฉันคิดว่าการที่ดิฉันในฐานะประชาชนที่ทำงานการเมืองภาคประชาชนมาโดยตลอดไม่ว่าจะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งดิฉันทำมาตลอดเนี่ยเราจะช่วยกันทำให้จุดของกทมที่เป็นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเป็นจุดของการที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันเอง เป็นคนธรรมดาเราอาจจะเป็นม้านอกสายตาของสื่อของโพลหรือแม้แต่รายการอะไรทุกอย่างเลยคุณเห็นไหมว่าเขาจะ เอาชื่อผู้หญิงเอาไว้สุดท้ายหรือเอาไปอยู่ข้างนอกเลยแม้แต่คนสมัครหน้าใหม่ทั้งหลายออกมาพูดเขาก็จะพูดถึงว่าที่ผู้สมัครผู้ชาย3คนแต่เขาจะไม่เอ่ยถึงผู้หญิงเพราะอะไรคะหรือแม้แต่การทำโพลที่ผ่านมาที่ดิฉันไปโต้แย้งถกเถียงก็ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิด gender discrimination หรือเปล่าการแบ่งแยกหญิงชายหรือเปล่าคุณรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สมควรที่จะมาอยู่ในภาคการเมืองหรือเปล่า แต่ผู้หญิงเก่งๆที่ไปอยู่ในสายธุรกิจเยอะมากนะแต่ยกเว้นการเมืองที่คุณจะต้องมีครอบครัวที่มีอิทธิพลทางการเมืองเท่านั้นใช่หรือไม่ผู้หญิงคนนั้นจึงจะมีสปอตไลท์มาส่อง อย่างนั้นหรือเปล่าดิฉันคิดว่าไม่ใช่ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้และอย่างดิฉันบอกว่า ถ้าไปดูประวัติที่ผ่านมาของดิฉันเนี่ยดิฉันต่อสู้เพื่อปกป้องสาธารณสมบัติของแผ่นดินผลประโยชน์ของประชาชนมาโดยตลอดและดิฉันก็ยังจะทำอย่างนี้ตลอดไปแต่ถ้าดิฉันได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนชาวกทมเลือกดิฉันมาเป็นตัวแทนของเขาดิฉันจะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีที่สุดในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มความเชื่อ ในเรื่องนี้ค่ะ ก็คือคิดว่ามันเลื่อนมานานแล้วนะ การเลือกตั้งเนี่ยประชาชนเขาก็มีความต้องการแล้วก็รัฐบาลก็อย่าไป กลัวเกรงเลยในแง่ว่าคืออย่าไปมองเพียงแค่ว่ากรุงเทพมันเป็นสงครามตัวแทนของการเมืองใหญ่ ใช่ไหมคือปล่อยให้กรุงเทพหรือการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมีการกระจายอำนาจแล้วก็ คนที่เป็นผู้ว่าเข้ามาก็ดิฉันคิดว่าก็คงไม่มีใครจะไปต่อสู้แย่งชิงกันในทางการเมือง เรามาทำงานกับชาวบ้านแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของชาวบ้านในเรื่องการทำมาหากินซึ่งถ้าหากว่าชาวบ้านเนี่ย มีการทำมาหากินได้เนี่ยเขาก็จะเป็นกำลังให้กับประเทศให้กับประชาชนให้กับรัฐบาลในส่วนนี้ซึ่งส่วนนี้มันจะดีกว่าเพราะเวลานี้เรายังคิดว่าคนหนุ่มสาวเนี่ย ก็มีปัญหาเขาก็เกิดความกังวลนะว่าเขาจะมีอาชีพอะไรยังไงดิฉันคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยหน่วยงานรัฐทั้งระดับชาติแต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ให้ปล่อยให้ระดับท้องถิ่นเนี่ยทำในการเปิดพื้นที่ให้กับคนหนุ่มสาวการทำ SME ทั้งหลายคุณต้องสนับสนุนคือรัฐต้องสนับสนุนอยู่แล้วในให้คนทุกคนนะและโดยเฉพาะคนที่ มีน้อยดิฉันเชื่ออย่างนั้นนะคนที่มีน้อยรัฐต้องให้มากแต่รัฐเนี่ยไปให้มากกับคนที่มีอยู่แล้วอะ ซึ่งดิฉันคิดว่ามันเป็นทิศทางที่ผิดคนที่มีน้อยรัฐต้องให้มากเราต้องช่วยเหลือช่วยให้เขายืนได้เมื่อเขายืนได้เขาทำอะไรด้วยตัวเขาเองได้เขาก็จะไม่เป็นภาระกับรัฐบาล ก็เหมือนกันอย่างเงี้ย คนที่เคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในคลองเตยเขาบอกว่าเขาขอแค่ โอกาสในการทำมาหากินแล้วเขาจะไม่มารบกวนรัฐบาลเลยมันจะมีที่ไหนที่มันจะมีคนคิดแบบนี้นะวันนี้คิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มันอยู่ในวิสัยที่ทำได้ ใช่ไหมกทมทำได้ ใช่ไหมฮะแล้วก็ดิฉันเองก็ฝากเอาไว้อะไม่ว่าดิฉันจะได้หรือไม่ได้ผู้ว่าคนอื่นก็ควรจะคิดแบบนี้ในการที่จะทำให้เกิดคุณภาพชีวิต แต่การที่เราไปคิดว่าเฮ้ย คนนี้เป็นพวกฉันให้ทุกอย่างหรือคนนี้มาช่วยให้ฉันเลือกตั้งเอาเงินมาช่วยไอ้ฉันก็ต้องตอบแทนเขาแล้วประชาชนจะเป็นยังไงก็ช่างมันอะไรเงี้ยเดี๋ยวคิดว่ามันทำให้บ้านเมืองเราไม่สงบสุขอะแล้วเราดิฉันคิดว่าความเห็นต่างในทางการเมืองมันเกิดขึ้นจาก คนที่เขารู้สึกถึงความอยุติธรรมในเรื่องของเศรษฐกิจนะเพราะว่าเมื่อเราพูดถึงประชาธิปไตยเนี่ยเราต้องพูดถึงประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจด้วย ไอ้ประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจเนี่ยถ้าคุณปล่อยให้ มีทุนผูกขาดเพียงบางกลุ่มเนี่ยเข้ามาเอาเปรียบใช่ไหมแล้วก็ แบ่งแย่งชิงส่วนของทรัพยากรไปทั้งหมด ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ นี่คิดว่ายังไงก็ตามสังคมก็ไม่สงบสุขแต่ถ้าเรา คุณธรรมที่คิดว่าเป็นสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของสังคมไทยนะ ก็คือหนึ่งการพึ่งตนเองกับการแบ่งปันกัน สองส่วนนี้ฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะที่เราควรจะส่งเสริมให้เกิดขึ้น แล้วก็ดิฉันคิดว่าอย่าง คำถามหนึ่งเนี่ยที่คุณเติร์ดถามมาที่บอกว่าคุณอยากเห็นเมืองไทยเป็นแบบไหน ทำให้ดิฉันคิดไปถึงคนสร้างกรุงเทพ มีกวีแต่งโคลงบทหนึ่ง ว่า อยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงลือสิงหาดปรางรับบรรเจิดล่าบุญเพลงพระหากสรรศาสตร์รุ่งเรืองแห่ บังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมืองอันนี้มันคือเจตนารมณ์ของคนสร้างกรุงเทพนะแล้วดิฉันคิดว่าอันนี้คือความต้องการของเมืองคือท่านคือบทกวีบทนั้นบอกว่ากรุงศรีอยุธยา มันแตกไปแล้วอ่ะแต่เรามีกรุงเทพอ่ะกรุงเทพมันลอยลงมาจากสวรรค์ แล้วก็ในเมื่อกรุงเทพลอยมาจากสวรรค์เราได้ยินคือเรามีเมื่อก่อนเรามีอะไรนะสิงหาดมี เจดีย์ต่างๆอันสวยงามเรามีเสียง สวดมนต์ต่างๆล่ำระงมในแผ่นดินเนี่ยแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้บริหารคือบังอบายนะเบิกฟ้า ฝึกฟื้นใจเมืองบังอบายแปลว่าอะไรบังอบายแปลว่าคุณสร้างเมืองขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความชั่ว ไม่ให้เกิดแหล่งมั่วสุมแหล่งเสื่อมโทรมการรังแกการเอาเปรียบการแย่งชิงกันบ่อนยาเสพติดทั้งหลายจะต้องไม่มีใช่ไหมบังอบายนะอบายมุขแล้วก็เบิกฟ้าเบิกฟ้าคือเพื่อให้คนได้ทำความดี ได้ทำความดีได้ช่วยกันทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันเป็นบ้านและเป็นเมืองที่สวยงามแล้วก็ฝึกฟื้นใจเมืองใจเมืองคือใจของประชาชน คนที่ก่อตั้งกรุงเทพหรือคนที่มาบริหารกรุงเทพบริหารเมืองเนี่ยสิ่งที่สำคัญคุณต้องสร้างให้คนกทมมีกำลังใจมีกำลังใจหนึ่งคุณละความชั่วแล้วนะคุณปิดบังความชั่วนะคุณเปิดโอกาสให้คนทำความดีนะคุณทำให้คนมีอาชีพมีสัมมาอาชีวะแล้วก็ไม่มีหนี้สินต่างๆใช่ไหมคุณทำให้เป็นบ้านที่น่าอยู่ไม่แค่เมืองน่าท่องเที่ยวอ่ะเป็นบ้านที่น่าอยู่แล้วฝึกฟื้นใจเมืองคือทำให้คนมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วการเข้มแข็งนี่มันทำให้เราเอื้อเฟื้อเราช่วยเหลือกันเราเห็นไหมคะเวลาเราเกิดโควิดเราเกิดอุทกภัยวิบัติภัยทั้งหลายคนออกมาเต็มไปหมดที่อยากจะช่วยกันอันนี้มันคือรากทางวัฒนธรรมของสังคมไทยที่เราควรจะฝึกฟื้นมันกลับขึ้นมาใหม่ถ้าจะถามว่าเมืองกรุงเทพที่ดิฉันอยากจะเห็นคืออะไรดิฉันอยากจะเห็นสิ่งนี้ค่ะ บังอบายไอ้สิ่งชั่วร้ายแหล่งเสื่อมโทรมไอ้การรังแกกันสงครามกลางเมืองทั้งหลายจะต้องไม่มีแล้วก็เปิดโอกาสให้คนมีสัมมาอาชีวะ ให้เขามีศักดิ์ศรีในฐานะมนุษย์ แล้วเขาได้สิ่งที่เขาอยู่ได้เป็นบ้านมีความอบอุ่นมีความสงบสุข นะฮะแล้วเขาก็มีจิตใจอันเข้มแข็งที่จะมาช่วยกันทำให้เมืองเนี่ยมันเป็น Smart City